ส่วนที่สอง ผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา ในภาพรวม ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สี่ จังหวัดตรัง มีผลการประเมินตนเองของสถานศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่ในระดับคุณภาพดีเลิศทั้งสามมาตรฐาน มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพของผู้เรียน มีกระบวนการพัฒนาดังนี้ ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สี่ จังหวัดตรัง มีการดำเนินการจัดการเรียนการสอนภายใต้หลักสูตรสถานศึกษา สอง หลักสูตร ตามการให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาสำหรับเด็กพิการ เริ่มต้นตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ ผ่านการวิพากษ์ของครู บุคลากร และผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน ห้า ท่าน แล้วเสนอขอความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อทดลองใช้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และมีการพัฒนาปรับปรุงโดยการมีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่องเป็นระบบจนมาถึงปัจจุบัน การพัฒนาหลักสูตรอาชีพสำหรับเด็กพิการ เริ่มดำเนินการตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผ่านการวิพากษ์จากครู บุคลากร และผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน สาม ท่าน มีการทดลองใช้หลักสูตรของชำร่วยตามหลัก ห้า ขั้นตอนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการประกาศใช้หลักสูตรจำนวน สิบแปด หลักสูตร มีการพัฒนากระบวนการเปลี่ยนผ่านทางการศึกษา โดยการเตรียมความพร้อมเพื่อมองภาพชีวิตในอนาคตให้กับนักเรียน ผ่านการจัดทำแผนการเปลี่ยนผ่านเฉพาะบุคคล ภายใต้การมีส่วนร่วมของครู ผู้ปกครอง และผู้ที่เกี่ยวข้อง มีการพัฒนากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ภายใต้กรอบหลักสูตรสถานศึกษา ดำเนินงานตามแผนการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมเช้าวันใหม่ สอง กิจกรรมฐาน สี่ เอช Heart Head Hand Health สาม กิจกรรมวันสำคัญ และ สี่ กิจกรรมกีฬาสี นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมภายใต้นโยบายที่กำหนดคือ โครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษา ตั้งแต่ระดับอนุบาลจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามที่กำหนดไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปี ผลการประเมิน ผลการพัฒนาผู้เรียน หนึ่ง ผลการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนที่แสดงออกถึงความรู้ ความสามารถ ทักษะตามที่ระบุไว้ในแผน ไอ อี พี ในปีการศึกษา สองห้าหกสาม มีจำนวนผู้เรียนที่ได้รับการจัดทำแผน ไอ อี พี สองร้อยเก้าสิบเจ็ด คน มีผลพัฒนาการเป็นไปตามที่วางไว้ในแผน ไอ อี พี สองร้อยแปดสิบ คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่จุดสองแปด สูงกว่าค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดคือร้อยละ เก้าสิบ สอง ผลการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนที่แสดงออกถึงความรู้ และทักษะในการประกอบอาชีพ ตามแผนการจัดการศึกษาด้านอาชีพเฉพาะบุคคล ในปีการศึกษา สองห้าหกสาม มีจำนวนนักเรียนที่ได้รับการจัดทำแผน ไอ โอ พี ห้า คน มีผลการพัฒนาศักยภาพตามที่ระบุไว้ในแผน ไอ โอ พี ห้า คน คิดเป็นร้อยละร้อย สูงกว่าค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดคือร้อยละแปดสิบ สาม ผู้เรียนมีความพร้อมเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนผ่านหรือส่งต่อเข้าสู่โรงเรียนเฉพาะความพิการ หรือสถานศึกษาที่จัดการศึกษาเรียนรวม ในปีการศึกษา สองห้าหกสาม มีจำนวนนักเรียนที่ได้รับการจัดทำแผนเปลี่ยนผ่าน ยี่สิบเจ็ด คน มีความพร้อมเข้าสู่การเปลี่ยนผ่าน ยี่สิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดสองเจ็ด ต่ำกว่าค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด คือร้อยละเก้าสิบ เนื่องด้วยสถานศึกษาปลายทางมีการปรับเปลี่ยนเกณฑ์การรับนักเรียน และรูปแบบการประเมินนักเรียน ทำให้นักเรียนไม่ผ่านการประเมินของสถานศึกษาปลายทางจำนวน สาม คน สี่ ผู้เรียนมีความพร้อมเปลี่ยนผ่านเข้าสู่การประกอบอาชีพ ในปีการศึกษา สองห้าหกสาม มีนักเรียนที่จัดทำแผนการเปลี่ยนผ่านเข้าสู่การประกอบอาชีพจำนวน ห้า คน ผู้เรียนมีความพร้อมเข้าสู่การประกอบอาชีพจำนวน ห้า คน คิดเป็นร้อยละร้อย สูงกว่าค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดคือ ร้อยละแปดสิบห้า คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน หนึ่ง ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามที่หลักสูตรสถานศึกษากำหนด ในปีการศึกษา สองห้าหกสาม มีจำนวนนักเรียนที่ได้รับการประเมินคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด คน มีคุณภาพอยู่ในระดับผ่านขึ้นไป สองร้อยเก้าสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดสามสาม สูงกว่าค่าเป้าหมายที่กำหนดคือร้อยละเก้าสิบสอง ผู้เรียนสามารถเข้าร่วมกิจกรรมในท้องถิ่นหรือแสดงออกที่ส่งเสริมความเป็นไทย และอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีตามศักยภาพของแต่ละบุคคล จำนวน สองร้อยเก้าสิบเจ็ด คน มีผลการประเมินอยู่ในระดับผ่านขึ้นไป สองร้อยเก้าสิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละร้อย สูงกว่าค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดคือร้อยละเก้าสิบสอง จุดเด่น ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สี่ จังหวัดตรัง มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลการพัฒนาศักยภาพตามแผน ไอ อี พี อย่างต่อเนื่อง มีกระบวนการพัฒนาหลักสูตรอาชีพอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลการพัฒนาด้านอาชีพอย่างต่อเนื่อง สามารถประกอบอาชีพได้ภายใต้การมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง มีการส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียน โดยการเข้าร่วมแข่งขันกีฬาสเปเชียลโอลิมปิกไทยแบบเวอร์ชัวล ผู้เรียนได้รับการพัฒนาศักยภาพทั้งทางด้านการเรียนรู้ คุณลักษณะที่พึงประสงค์ ภายใต้หลักสูตรสถานศึกษาและหลักสูตรอาชีพ ที่สนองต่อความต้องการจำเป็นพิเศษและบริบทของครอบครัว ตลอดจนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ผ่านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน จุดที่ควรพัฒนา การพัฒนาหลักสูตรสำหรับเด็กพิการรุนแรง กลุ่มติดที่ติดเตียง และกลุ่มออทิสติกรุนแรง เพื่อสนองต่อความต้องการจำเป็นพิเศษของผู้เรียน และเหมาะสมกับสภาพความพิการ สร้างการมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนร่วมกับผู้ปกครองอย่างเป็นระบบ ด้วยสื่อออนไลน์ หรือชุดการเรียนรู้ที่เป็นมัลติมีเดีย เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีพัฒนาการที่สูงขึ้นตามลำดับ แนวทางหรือแผนพัฒนาเพื่อให้ได้มาตรฐานที่สูงขึ้น หนึ่ง การพัฒนาหลักสูตรปฐมวัยสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ สอง การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาเพื่อสนองต่อความต้องการจำเป็นพิเศษของผู้เรียนในกลุ่มบกพร่องทางร่างกายหรือการเคลื่อนไหว หรือกลุ่มออทิสติกรุนแรง สาม การพัฒนาหลักสูตรอาชีพให้มีความหลากหลาย สี่ การพัฒนารูปแบบการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้ครอบคลุมกับผู้เรียนในทุกรูปแบบการให้บริการ ห้า การพัฒนาแพลตฟอร์มการจัดการเรียนรู้ออนไลน์ หรือชุดการเรียนรู้ออนไลน์ เพื่อให้ครูและผู้ปกครองสามารถนำไปใช้ในการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนได้อย่างเป็นระบบ